สวัสดีวัน Easter Day ค่ะ พบกับมาดามเคสาวอุดรพลัดถิ่นนะคะ วันนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาวันที่เมษาสิบเจ็ด นะคะ ปี สองพัน สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะ วันนี้วัน Easter Day ค่ะ เราจะมาพาน้องหมานะคะ ไป Easter Hunter กันค่ะ เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดี Easter Day baby. Are you ready to Easter Hunter? Egg Hunter baby. Are you a hunter baby อ่ะ You sure? You like the egg hunter อ่ะ Are you ready? Okay. Moment, moment. You ready, baby? You exciting นะคะ ดูเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย รู้ด้วยนะ วันนี้วัน Easter Day นะคะ Are you ready? Okay. One, two, three. ไปเลยค่ะ เด็กๆ ไปหาไข่กันค่ะ ไปแล้วนะคะหนึ่งสองไปแล้วไปแล้วหาไข่แล้วแล้วหาไข่แล้วแล้วหมูยังไม่ได้เลย Good boy หมูนะคะ สมหญิงหาแล้วแล้วสมหญิง นี่น่ากินไปสองฟองแล้วนะคะ ไอหมูสองหญิงสองนะคะ ไอหมูสามทั้งกินทั้งฉี่เลยค่ะ โอ้โห หมาบ้านฉันนี่มันกินแบบมีความสุขมากเลยค่ะ อืมสมหญิงก็ฉี่นะคะ กินไปด้วยฉี่ไปด้วยค่ะ โอ้โห ไอหมูไปสี่ฟองแล้วนะคะ นี่น่าไปแล้วค่ะ เข้าป่าแล้วค่ะ กินปุ๊บเข้าป่าเลยค่ะ โอ้โห ไปแล้วไอหมูกินหมดคนเดียวเลย นี่น่านี่น่า come here นี่น่าแยงแยงแยง this way เร็ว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 นี่น่า this way นี่น่าเร็ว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 ไอหมูยางหมูฟาดเรียบค่ะ นี่นะเร็วเร็วลูกสุดท้ายลูกลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายนี่น่า this way นี่น่านี่น่าโอ้ยตาย ไอหมูกินเรียบค่ะ หมูไม่ไอ้นี่น่ากินหมู นี่น่า come here this way นั่นแหละ good girl โอ้ยลูกสุดท้ายสมหญิง ไม่ได้กินนะคะ นี่น่าฟาดเรียบค่ะ โอ้โหหญิงกับนีน่าได้คนละลูกค่ะ หมูกินไปเยอะสุดนะคะ สรุปปีนี้ไอ้หมูกินไปเกือบเจ็ดลูกเลยนะคะ นีน่ากับหญิงได้คนละไม่กี่ลูกเอง สงสารนีน่าจังเลย You need to learn experience more นะนีน่า อ๋อน่ะ ดมกลิ่นหาไอ้โบนะคะหมาข้างบ้านชื่อน้องโบโบนะคะ ไอ้โบ Blue Pit Dog นะคะ เป็นหมาที่น่ารักมากสวัสดีครับ You need กิน egg hunter กับเขาเหรอลูก ฮะ No one eat hunter ฮะ โบ No Bobo come here. No Bo ไอหมูกินเสร็จก็อึเลยนะคะ เข้าป่าเรียบร้อยค่ะ โอ้โห ดูมันทำดูมันทำ <laughs> นางยังตามหาตามหาไข่กันอยู่เลยนะคะ ดูดูหน้าดูหน้าคน winning ดู the winner ที่รัก look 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 the winner face หมูคือผู้ชนะนะคะ ปีนี้ โอ้โห ดูยิ้มมีความสุขมาก ไอ้หมูกินน้ำเหรอลูกวันนี้กินน้ำเหรอกินไข่เยอะเหรอลูกฮะหนูกินไข่เยอะเหรอคะมากินน้ำมาน้ำมามามานี้ชอบกินน้ำก๊อกนะคะนี่กินน้ำก๊อกไปเลยลูกอือหือมีความสุขกันนะคะ Happy Easter Day ค่ะ วันนี้มาดามเคสาวดอนพัดถิ่น ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ